สวัสดีครับ คุณจิตใจแจ่มใส สำหรับวันนี้พยาบาลแข็งแรงสุขภาพดี จะมาให้ความรู้และสอนการฝึกการหายใจอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการฝึกหายใจจะมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพในการขยายตัวของปอด สอง ลดการหายใจลำบาก สาม ลดการคั่งค้างของเสมหะ ทำให้ลดโอกาสการติดเชื้อในปอด สี่ ป้องกันการเกิดปอดแฟบนะครับ สำหรับการฝึกการหายใจที่จะทำในวันนี้จะมีการฝึกอยู่สี่ท่านะครับ โดยผมจะมีพี่สาวพยาบาลคนสวยจะมาสาธิตการฝึกหายใจในวันนี้ ก่อนอื่นพี่สาวของผมได้ทำการจัดท่าผู้ป่วย หรือผู้ที่จะฝึกบริหารให้มาอยู่ในท่านั่งก่อนนะครับ โดยลักษณะการนั่งจะให้นั่งตัวตรง หรือนอนศีรษะสูง สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา พยาบาลช่วยจัดท่าผู้ป่วยอยู่ในท่านั่ง ตรวจสอบว่าผู้ป่วยนั่งอยู่ในท่าทางที่สบายที่สุด จัดระเบียบของสายระบายต่างๆให้เรียบร้อย หากผู้ป่วยมีสายระบายนะครับ ท่าที่หนึ่ง ฝึกการหายใจพื้นฐาน ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ผู้ป่วยนั่งตัวตรง หรือนอนศีรษะสูง สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา วางมือไว้บริเวณหน้าอก และช่องท้องส่วนบนบริเวณใต้ลิ้นปี่ ขั้นตอนที่สอง หายใจเข้าออกทางจมูกลึกๆ ช้าๆ โดยหายใจเข้าให้ท้องป่อง ดันมือที่วางไว้ใต้ลิ้นปี่ขึ้น และมือที่วางไว้บริเวณหน้าอกไม่ขยับนะครับ ขั้นตอนที่สาม หายใจออกด้วยการเป่าออกทางปากช้าๆ ท้องแฟบ การฝึกท่านี้ควรทำต่อเนื่องจำนวน สิบ ครั้งนะครับ ท่าที่สอง เป็นท่าที่เพิ่มการเคลื่อนไหวของทรวงอก จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผนังทรวงอก ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้นั่งหลังตรง หรือนอนศีรษะสูง สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา หายใจเข้าทางจมูก พร้อมค่อยๆยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ขั้นตอนที่สอง หายใจออกทางปากยาวๆ พร้อมกับวางแขนลง การฝึกท่านี้ควรทำต่อเนื่องจำนวน สิบ ครั้ง เช่นเดียวกันกับท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่สาม เป็นการไออย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่หนึ่ง จัดท่าศีรษะสูงให้กอดหมอนหรือผ้าห่มพยุงแผลไว้ ขั้นตอนที่สอง หายใจเข้าออกลึกๆ ประมาณสามครั้ง ก่อนที่ครั้งที่สี่ หายใจเข้าลึกๆ นับในใจ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นไอออกมาแรงๆ หนึ่งถึงสอง ครั้งให้เสมหะออกมา การฝึกท่านี้อาจจะมีพยาบาลคอยเฝ้าดูอยู่สักพัก จนกว่าผู้ป่วยจะปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเบื่อหน้าพยาบาลนะครับ ที่ทำไปทั้งหมดด้วยความหวังดีทั้งนั้นเลยนะ ท่าที่สี่ เป็นการฝึกหายใจด้วยเครื่องบริหารปอด เพื่อเพิ่มการขยายตัวของปอด และป้องกันปอดแฟบ โดยอุปกรณ์ที่พี่ผมถือมาอยู่นี้เรียกว่า ไตรโฟ เป็นเครื่องบริหารปอดแบบการเพิ่มความจุอากาศของปอด เพื่อให้ปอดนั้นขยายตัวโดยการหายใจเข้า ลักษณะเป็นกล่องใส แบ่งออกเป็นสามช่องตามปริมาตรอากาศ ได้แก่ หกร้อย เก้าร้อย และ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ต่อวินาทีตามลำดับนะครับ และยังมีเมาส์พีซ เป็นท่อที่ใช้ในการดูดอากาศเข้าปอด นอกจากนี้ในแต่ละช่องจะมีลูกบอลอยู่ช่องละหนึ่งลูก แต่ละลูกจะมีสีที่แตกต่างกัน เพื่อให้ง่ายต่อการมองเห็นและจดจำนะครับ โดยวิธีการฝึกหายใจด้วยไตรโฟ มีวิธีการที่ง่ายไม่ซับซ้อน ดังนี้ อันดับแรกจัดท่าให้ผู้ที่ฝึกอยู่ในท่านั่งสบาย ในที่นี้จะเป็นการปรับระดับหัวเตียงให้สูงนะครับ ลำดับถัดมาให้ผู้ใช้หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นให้ผู้ใช้อมเมาส์พีซ ปิดริมฝีปากให้สนิท และดูดลูกบอลให้ขึ้นช้าๆ อย่างน้อย สามถึงห้า วินาที การบริหารปอดซ้ำวันละกี่ครั้งก็ได้ อย่างน้อย ห้าถึงสิบ ครั้งต่อวัน ข้อควรระวังขณะการฝึกหายใจ หากคุณจิตใจแจ่มใส มีอาการหายใจหอบเหนื่อย ใจสั่น เจ็บหน้าอก หรือมีอาการวิงเวียนศีรษะ ให้หยุดพักทันทีก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปสอนการฝึกหายใจและบริหารปอดให้กับผู้ป่วยท่านอื่นก่อนนะครับ หวังว่าคุณจิตใจแจ่มใส และผู้ฝึกที่รับชมวิดีทัศน์นี้ จะสามารถฝึกบริหารปอดได้อย่างครบถ้วน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขยายตัวของปอดนะครับ สวัสดีครับ